สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง ซี พี เอฟ ไอ ที จะมาแนะนำระบบ Alltime ให้กับพี่ๆพนักงานทุกท่านค่ะ ระบบ Alltime คืออะไรนะคะ ระบบ Alltime นะคะจะเป็นระบบที่นำข้อมูลเวลาการเข้าออกของพนักงาน กะการทำงาน ข้อมูลการลา รวมไปถึงการทำงานล่วงเวลาของพนักงานนะคะนำมาประมวลผลร่วมกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่สามารถใช้ระบบ Alltime ได้บ้างและแต่ละคนต้องทำอะไรบ้างนะคะ สำหรับพนักงานนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลของตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถิติการมาปฏิบัติงาน ข้อมูลการลา เวลาการทำงาน แผนการทำงาน แผนการทำงานล่วงเวลา รวมไปถึงข้อมูลการบันทึกเวลาด้วยนะคะ โดยในส่วนนี้นะคะ เราสามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชัน Alltime นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ สำหรับหัวหน้างานนะคะ หัวหน้างานสามารถจัดกะการทำงานให้กับพนักงานได้ วางแผนการทำงานล่วงเวลา ตรวจสอบเวลาของพนักงาน รวมไปถึงการขอปรับปรุงเวลาให้กับพนักงานค่ะ หัวหน้างานนะคะ สามารถใช้ระบบ Alltime ได้นะคะ ทั้งทาง mobile และ พี ซี โดยผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการก็จะมีหน้าที่ในการอนุมัติแผนการทำงานล่วงเวลา อนุมัติการมาปฏิบัติงาน และก็อนุมัติการขอปรับปรุงเวลาของพนักงานค่ะ ส่วนทางบุคคลนะคะ หรือ เอช อาร์ นะคะ จะมีหน้าที่ในการทำส่วนของ Work Group Transfer ปิดงวด จัดกลุ่มของพนักงาน เปลี่ยนแปลงวันหยุดย้อนหลังนะคะ และก็สร้างการ์ดในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลค่ะ ค่ะ สำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ แนะนำให้เข้ามาตั้งค่าในส่วนของภาษาที่เราอยากจะใช้งานก่อนนะคะ โดยในหน้า My Account นะคะ จะแสดงข้อมูลของเราเบื้องต้น รวมไปถึงจะมีเมนูในการเลือกใช้ภาษาด้วยค่ะ ในที่นี้นะคะ ถ้าเราต้องการใช้เป็นภาษาไทยนะคะ ให้เลือกที่ English United Kingdom นะคะ เนื่องจากตรง Thai Western นะคะ ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการแสดงปีพศไม่ถูกต้องอยู่ค่ะ หลังจากกดเปลี่ยนภาษานะคะ ระบบก็จะ refresh หนึ่งครั้ง แล้วก็แสดงผลเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตั้งภาษาที่เราต้องการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูส่วนของประวัติของฉันค่ะ ในส่วนของประวัติของฉันนะคะ ก็จะแสดงข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ตำแหน่งงาน ประเภทพนักงานของตัวเรา รวมถึงข้อมูลการลาด้วยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ จะขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะ มาตั้งค่าในส่วนของหน้าส่วนตัวค่ะ ในส่วนนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่า การมองเห็นข้อมูลนะคะ ที่เราจะสามารถใช้ในโปรแกรมได้ เราสามารถเลือกเป็น select current เพื่อมองเห็นข้อมูลทั้งหมด หรือว่าเลือกเฉพาะหน่วยงานที่เราดูแลเป็นแบบเฉพาะเจาะจงได้ค่ะ โดยระบบจะนำหน่วยงานนี้นะคะ ไปแสดงเป็นค่าเริ่มต้นในทุกๆโปรแกรมค่ะ